สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนี้ โอ้โห จะบอกว่ากราฟถึงเป้าหมายตามที่โค้ชวางไว้เป๊ะๆเลยนะคะมาถึง 2,000 จนได้เห็นไหมโค้ชบอกแล้วว่ากราฟมี 2,000 แน่นอนนะคะ แต่ว่าเผื่อๆราคาไว้ที่ 2,800 เนาะเมื่อคืนนี้ที่เราคุยกันนะคะอ่ะเรื่องของเมื่อคืนประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะ แต่มาเรื่องของวันนี้ค่ะทุกคนนะคะ เรื่องของวันนี้นะโค้ชมองว่าอย่างนี้นะคะ กราฟเบรกมาก็จริงค่ะ แต่ว่าเขามาอยู่ในโซนแนวรับเนาะเขาก็อาจจะ retest ก่อนนะคะ retest ก่อนแล้วค่อยลงต่อนะกราฟยังคงอยู่ในเทรนขาลงอยู่เลยนะคะ แต่ต้อง retest ก่อนนะคะ ราคาที่จะเปิด sell ได้นะคะ ก็คือนะแถวแถวนี้ค่ะนะคะ อันดับแรกแถวนี้เลย 2016 2016 มีนะคะ กราฟอาจจะขึ้นไป retest ตรงนี้ แล้วค่อยเทลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่อย่างไรก็ตามการเทลงมารอบนี้นะคะ ถ้าไม่พ้น 2,000 ต้องเก็บก่อนนะ ต้องเก็บก่อนนะคะ เผื่อเขาจะวิ่งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะคะ แถวแถว 23นะ2023 นะคะ ถ้าทะลุ 2023 ไป มีโอกาสที่จะไปถึง 30 หรือไม่ก็ 35 เนาะ 35 36 37 เนี่ย มีสิทธิ์ที่จะไปถึงนะคะ หลังจากนั้นค่อยเทลงมาเนาะ หลังจากนั้นค่อยเทลงมานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องเผื่อนะคะ แล้วก็ทำการเก็บกำไรนะคะ เวลาที่เราได้กำไรแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บกำไรทุกครั้งนะคะ ที่เราได้กำไรแล้วเราก็ได้กำไรตามที่เรากำหนดก็คือ 300 จุดนั่นเองนะคะ 300 จุดถึง 500 จุด ถ้าเรามีวินัยตรงนี้นะคะ ยังไงเราก็ได้เงินนะคะ พอร์ตไม่มีการล้างไม่มีการแตกเนาะแต่ถ้าเราขาดซึ่งวินัยนะคะ ต้องบอกเลยว่าหาเงินเติมพอร์ตอย่างเดียวเนาะหาเงินเติมพอร์ตอย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีวินัยนิดนึงนะคะ มีวินัยนิดนึง เพราะว่ากราฟมันวิ่งขึ้นวิ่งลงเราไม่ควรเสียเวลา แล้วก็ใส่ออเดอร์ทิ้งไว้ แต่ถ้าเราพอร์ตใหญ่เป็นแสนเหรียญเงี้ย เราใส่ sell ตรงเนี้ยรอวิ่งกับอันเนี้ยได้อยู่นะไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากที่จะกังวลหรือว่ามีความแบบไม่สบายใจ เราก็เก็บ เรามีเวลาว่างเราก็เก็บนะคะเทรดแล้วก็เก็บ 300 จุด 500 จุดอะไรอย่างนี้ดีกว่านะคะสำหรับโค้ชมองไว้แบบนั้นเนาะอ่ะทีนี้ถ้ากราฟ retest ขึ้นมานะคะถึง 16 หรือ 23 หรือ 30อะไรเงี้ยนี่คือโซน sell นะคะนี่คือโซน sell นะนี่คือโซน sell แล้วถ้าเกิดตอนนี้ล่ะเล่นอะไรนะคะตอนนี้นะคะกราฟมายึกยักยักแถวนี้ก็เปิด buy สิคะเปิด buy ไปได้ค่ะนะคะราคา buy ก็อยู่ประมาณ 2,500 2,700อะไรเงี้ย 2,000 อะไรเงี้ยค่ะนะตั้งแต่ 2,000 ขึ้นมาเนี่ยถึง 2,500 2,700 2,800อะไรเงี้ยได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวกราฟจะขึ้นไป retest ค่ะนะกราฟจะขึ้นไป retest เพื่อที่จะลงต่อเนาะอันนี้คือระยะสั้นนะคะเรามาดูระยะไกลกันระยะไกลขยับ time frame นิดนึงนะคะระยะไกลนะคะสิ่งที่เรามองเห็นนะสิ่งที่เรามองเห็นคือ breakout ค่ะนะคะสิ่งที่เรามองเห็นคือ breakout ค่ะนะคะกราฟ breakout แล้วนะ breakout อะไร breakout cup handle Breakout cup handle แล้วนะคะ แต่กราฟจะ retest ที่เท่าไหร่ อันนี้เราก็ต้องรอนะคะอย่างเราจะ retest 16 17 อย่างที่บอกเมื่อกี้หรือว่า 21 หรือว่า 25 เนี่ยแถวเนี้ยมีโอกาสมาถึงได้หมดเลยนะคะโซนน้ำเงินเนี่ยนะ37 40 อะไรเงี้ยมามีโอกาสมาถึงได้หมดเลยนะคะ แต่ถ้า เหตุผลไหนที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามันมาไม่ถึงก็คือมันไม่ผ่านไงไม่ผ่านราคา 21 ก็มาไม่ถึงอะค่ะนะคะลงเลย ไม่ผ่านราคา 17 16 ก็ไม่ถึงอะค่ะนะลงเลยนะมีเหตุผลแบบนี้ ไม่ผ่านคือดีดขึ้นมานะคะรูดไส้กลับไปทั้งหมดเนื้อเทียนอยู่ข้างล่างโอเคอย่างเงี้ยไม่ผ่านนะคะแล้วก็มี pattern ใดๆที่ให้เรามองตรงเนี้ยว่าเขาอะสร้าง pattern แค่นี้นะแล้วเขาจะลงต่อแบบนั้นนะคะโอเคนะมีเบรกมีอะไรตรงไหนเรามันก็ฟ้องเราอยู่แล้วกราฟมันฟ้องเราอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราอะมีข้อมูลที่จะอ่านมันหรือเปล่าว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้แล้วมันจะไปไหนนะคะ ถ้าเรารู้จุดนี้อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็จะชนะทุกครั้งนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าจะเล่น buy ถ้าจะเล่น buy นะคะก็จะให้ buy โซนนี้แหละ2,800 2,500 2,400เนี่ย2,000แถวนี้นะคะ เพราะว่ากราฟมีโอกาสไป retest 17นะมีโอกาสไป retest 21 25นะมีโอกาสไป retest 30 30 35 36 37อะไรเงี้ยมีโอกาสไป retest ตรงนั้นนะคะ สามารถเปิด buy ได้โซนนี้นะคะ2,800 2,700 2,600 2,500อะไรพวกเนี้ยแต่ถ้ากราฟขึ้นมาแล้วไม่ผ่าน 21 ไม่ผ่านเส้นน้ำเงินไม่ buy นะคะ เราจะกด sell แถวนี้ sell 21นะ sell 17อะไรเงี้ย sell 30 35 29อะไรแบบนี้นะคะ สามารถกด sell ได้ โซนนี้เป็นโซนเล่น sell นะคะโซนข้างล่างเนี่ยเป็นโซนเล่น buy นะจ๊ะโอเคนะคะสำหรับ การ guideline นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนทำความเข้าใจแล้วก็วางแผนการเทรดได้กำไรกันทุกคนนะคะขอให้โชคดีนะคะ ติดขัดเรื่องใดก็สอบถามในห้องได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนเก็บกำไรได้เยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ